หยัง
มันกระโดดเอาที่แหม่ มันเห็นยังนั่นดูอ่ะดู
ข้าวคั่ว
แม่ง
อีหยังนี่ พ่ออีหยังนะแม่
อีหยังน่ะ ฝีมือไผเนี่ย อีขวาบ่ สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมายมีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลยเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เจ เพท ช็อป ดอท คอม บ่แม่นหมาเจ้าของสองตัวออกมากัดแล้วมาโทษหมาเฮา
เบิ่งสภาพของมันเลยมันกระโดดกว่าเป็นโดดเป็นกว่าเป็นมาย่อง
แล้วมันออกมาจากไหนนี่ โอ้ย
ป้าคุณอ่ะพี่แม่
ไม่ยังกันหนูไปเบิ่งดู
มันเอาหยังมาเล่น
โอ้รู้แล้วหมอนหมอน
ว่านี่เขานี่เขาฟังเบิด
หมอนไอ้
โอ้ <laughs> วิหมอนสากนะมาหมอนลูมัน ข่าวคว้า มานี่ พี่น้องเบิ่งความดื้อความมึนในหมาตัวนี้ครับ มันแล่นต่ำหน้าต่ำหลังบนไปมั่วแบบว่าพลังมันเยอะไหมครับแล้วก็แล่นต่ำประตูมันก็แบบ บ่จือบ่จำนี่ อีหยังอีก
กันเนี่ยที่มันเปื้อนๆมือว่านี่ฝนตกๆกันเบิ่งเอาสภาพลูกเธอแต่ละมือนี่มันหาตะเวียกให้ใจวัน
แต่
หาสีแม่มัน
มัน มันขุดบ่เนี่ย
นั่นละผลงานมันเลยอยู่หลังบ้านอีก
มันก็บ่มันเห็ดมันพยายามที่จะขุดเอาต้นเอาน้ำลงต้นไม้
มันเฮ็ดแบบแบบนี้ไหมหง
มันเอาน้ำลงต้นไม้
หง มันเฮ็ดแบบว่าที่พุ่นอันนี้ที่ใส่ปุ๋ยพอดีเลย
ใครอะ พี่น้ำตาลใครอะผู้ใหญ่
ตานมาคอยกินข้าว
ผู้บ่าวล้อหล่อยาย
ยายไปเอาเสื้อผ้าก่อน
อืม ผู้เฮ็ดเละ ผู้เฮ็ดเละแม่นมึง
มาเก็บเลย
ผู้เมียนแม่นกู
มาสิอาบน้ำ
อิหยัง
ดูสภาพ
อีกแล้วบ่
มันมาอีกแล้วบ่อีหยังล่ะนี่
ใครเป็นคนทำ
อันนี้คือตอนเย็นข้างนอกเออพอดีพอดีต่อคลิปจากข้างนอกเลยครับข้างใน <laughs> นี่ดีก็คือได้
อันนี้คือบุรพา
เออเพราะว่าคลิปเมื่อนี้เอ็นว่าหันถ่ายคลิปข้างนอกก่อนตอนเว้นถ่ายเก็บไว้อันนี้ตอน
จำเดียวตายแล้ว
ตอนแรก
ดีนั่นประกาศโซฟา
โอ้เก่งนะวะ
เหนื่อยเลย
ยาย ยายโกรธไหมอะ โกรธไหม ยายยายโกรธไหม
บ่มีแนวสิโกรธบ่มีแนวสิเว้า
ยายมันเนี่ยอีหยังนะยายโกรธไหม ยาย
เรียกก็เฮ็ดปัดมือ
โอ้ยายไม่คุยด้วยเลยพี่ก็เจ้าเรามาเล่นกันดีกว่าไหมนี่กูบอกน้ำมึงหาความเดือดร้อนมันแต่บ้านนี้กูจะกินข้าว
พูดดีๆมีมันคนเดียวเดี๋ยวสูเฮ็ดอีหยังก็ได้
ยายยายโกรธเหรอ อืม
เดี๋ยวไปไว้ใส่นะ
เดี๋ยวหนูไปปล่อยวัดแล้วกัน
ไปหลวงพ่อรถ
หลวงพ่อไหนอะ
กูเมียแล้วหมดมือจังคำหง
เมื่อยทำไมถึงเมื่อยอะทำไมถึงเมื่อยเหรอ
เมียนขั้วของก็แล้วขึ้นมาก็ไม่เจออันนี้ว่าให้เมียได้จังไหน
เอ้า ก็หนูอยากเล่นกับบูรพาแต่มันไม่เล่นด้วยนะเพียง ยาย ยายพี่กระเจ้า ยายเอ้า ไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะโอ้
พี่น้อง พี่น้องจะเบิ่งเบิ่งอีบุรพา ทวนไหนบุนี่
เออ
พี่น้อง อีบุรพาจะมันพี่น้องจะถามหาเด้อ อีขวดจัดการแล้ว
เราดีใจ
รอบนี้หาหมอไม่ได้แล้วต่อก็ไม่ได้แล้วขา นี่พี่น้องเอ้ย
หนังขาดอีก
อันนี้หนามันพี่น้อง ผู้ใดว่า
เออ
อีบุรพา
อ้าวพี่น้องเบิ่งเอาเด้อผู้ใดเรียนไส้บีเรียนเด้อ
เบิ่งเอาโลด
เออเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดเอาโลดขนาดตัวเดียวนี่ยายบ้านบอกว่าคันเลี้ยงพวกเขาเลี้ยงข้าวจ้าวข้าวกล้องข้าวไม้ข้าวสวย
ไปเรื่อยไปเรื่อยเบิ่งเอา
แล้วก็ข้าวเหนียวขอ หาเออซี่แต่หาโต
หาตัวเดือนละห้าพัน
หาตัวเออเดี๋ยวนะหามันกับเลี้ยงข้าวครัวตัวเดียว
อ่าขันเลี้ยงอีนี่ห้าพันตัวเดียวกูจะเอาห้าตัวพี่
ครับ เดี๋ยวหาตัวบอกอีนี่
เอาส่งให้ไอ้ย่องเบิ้งด้วยนี่ส่งให้ย่องเบิ้ง
เออ
ไอ้ย่องอยู่มึงตาย
ดีอยู่ยะยงมาอยู่
โชคดีนะย่องมาอยู่นี่